ก็ขออนุญาตกล่าวความรู้สึกของตัวเองนะคะ จากที่ได้มาเรียนรู้ที่นี่นะคะ กิจกรรมหลาย ๆ อย่างก็ทำให้ได้รู้ในหลาย ๆ เรื่องที่ไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อน ได้เรียนรู้ความคิดของคนอื่น แล้วก็ได้มีอยู่กับเพื่อน ๆ ที่ต่างห้อง มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ๆ ในหลาย ๆ ห้องนะคะ แล้วก็เรื่องอาหารการกินก็ถือว่าระดับดีมาก ๆ เลยค่ะ เรื่องที่พักก็ดีค่ะ ก็ขอบคุณ พี่ๆวิทยากรทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอกราบเรียนวิทยากรทุกท่านนะคะ หนูขอกล่าวความรู้สึกของหนูหลังจากที่มาถึงค่ายนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่ามีความประทับใจอย่างมากนะคะ ที่มาค่ายนี้ เพราะว่าหนูได้รับความรู้มากเลยค่ะ เกี่ยวกับการแบบธรรมชาติ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ แล้วก็เรื่องอาหารอร่อยมากค่ะ แล้วก็ส่วนที่พักก็ดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค พร้อมแล้ว
สวัสดีนะครับพี่ๆวิทยากรทุกท่าน ผมตัวแทนของห้อง 13 จะมากล่าวความรู้สึก2 วัน 1 คืนที่ค่ายอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ครับ ก็ที่พักก็ดีครับ สนุกดี แล้วก็ข้าวอร่อยมากครับ แล้วก็ได้ความรู้กลับไปเยอะครับเดี๋ยวเอาไปบอกน้องต่อครับ ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างครับ ในค่ายนี้ก็ได้ทำสิ่งที่ไม่ได้ทำในเมืองพิจิตรนะครับ อย่างเดินป่านะครับ ในพิจิตรก็ไม่ค่อยมีป่านะครับ มีแต่ต่อ
พิจิตรมีอะไรเที่ยวคะ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้หน่อย
มีปากฉลามเอ้ยมีปากจระเข้ครับเลยบึงที่ไปครับ ก็จระเข้ตัวใหญ่บิ๊กเบ้งเลยนะครับก็ไปได้ครับ ตัวใหญ่ดีครับ แล้วก็บึงนะครับ ที่ขี่จักรยานครับ
โอเค